ธันวาคม สิบแปด สองพันยี่สิบสี่ นักวิเคราะห์จาก VanECK คาดสหรัฐจะผุดกองทุนสำรองบิตคอยน์ในปี สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์จากหนึ่งในผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในคริปโตคิดว่าสหรัฐจะสร้างกองทุนสำรองบิตคอยน์ บี ที ซี ในปีหน้าแมทยูซิเกอร์หัวหน้าฝ่ายวิจัยสินทรัพย์ดิจิทัลของ VanECK กล่าวในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดกับนาทาลีบรูเนลว่ากองทุนสำรองบิตคอยน์อาจไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากกฎหมายของรัฐสภาผมคิดว่าน่าจะเป็นการดำเนินการของฝ่ายบริหารที่พยายามจัดนำเอาบิตคอยน์ประมาณ สองแสน บี ที ซี ที่รัฐบาลสหรัฐเป็นเจ้าของอยู่แล้วไม่ว่าจะยึดได้จากการก่ออาชญากรรมหรือเหตุการณ์อื่นๆและเรียกสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่ากองทุนสำรองบิตคอยน์และให้คำมั่นว่าจะไม่ขายมันการคาดการณ์ของพวกเราในปีหน้าก็คือจะมีกองทุนสำรองบิตคอยน์ระดับชาติเหมือนที่ผมเพิ่งอธิบายไปหรือไม่ก็รัฐใดรัฐหนึ่งหรือไม่ก็หลายรัฐจะผ่านร่างกฎหมายพวกนั้นไปและผมคิดว่ารัฐที่มีแนวโน้มมากที่สุดสำหรับกองทุนที่ว่าคือเพนซิลเวเนีย ฟลอริดาหรือ ที อี เอ็กซ์ เอ เอส ในเดือนกรกฎาคมวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันอย่างซินตี อาลามิสจากไวโอมิงกล่าวว่าเธอจะประกาศร่างกฎหมายเพื่อจัดตั้งทุนสำรอง บี ที ซี เพื่อเป็นวิธีการรักษามูลค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางหนี้ของประเทศที่พุ่งสูงไม่หยุดกฎหมายดังกล่าวจะผลักดันให้รัฐบาลสหรัฐสะสม หนึ่ง ล้าน บี ที ซี หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดของ บี ที ซี ใน ห้า ปีในเส้นแคมเปญหาเสียงในปีนี้โดนัลด์ทรัมป์ผู้ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสัญญาว่าสหรัฐจะหยุดบิตคอยน์ที่ยึดครองมาได้จากตลาดเปิดและจะหันหัวเรือไปเป็นการถือสินทรัพย์ไว้เป็นการลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ ทอทงทันทคาตที่มาเดลิฮานและสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ